เออ
โอ้ยอาโหโดนเต็มเต็มเลยกู อือเย้นี่ไงคาตาคอม
เฮ้ยนี่มัน มองไกลๆตะกี้เหมือนเดอะเดทเลย
<laughs> ย่า
อ๋อ
ย่า ย่า
อ๋อไม่ใช่ไง
ย่า อีดาก
เอบูเลสเอบูเลส เอ็นเอ็นบูเอ็นบูเลส อุ้ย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 ร่วงอุ้ยร่วงอุ้ยร่วงอุ้ยโดน
อ้าวนี่ตัวมักหลักเหรอ
โอ้ยลูกธนูปักเต็มเลยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยกระโปรงเปิด เอ็น
กระโปรง
เอ็นบูเลส เอ็นบูเลสคืออะไรเอ็น หรือว่าเอ็นเอ็น เอ็นบูเลส เฮ้ยอ่านชื่อไม่ได้
เราไม่จำเป็นต้องไปรู้ชื่อมันหรอกเพราะเดี๋ยวมันก็จะตายแล้ว
แต่ว่า แต่ว่ามอนมันโหดอ่ะ
นี่แน่
ทำไมตัวเธอถึงใหญ่ กินเยอะใช่ไหม โอ้ย อุ้ยกระโปรงเปิด อย่าลอยสูง
ดอยสูงขนาดนี้ก็ตีไม่ได้แล้วเด้อ
ตีได้ตีได้
ไม่กูเนี่ยตีไม่ถึง
ไม่ตีอะตีได้ พี่เอ๊ บอกตีมันนัดละสี่พันเองไงอีกวะ สู้กับมอนเท
ตีชายกระโปรงมันในห้าร้อยเองเนี่ย
บอกจะพยายามแล้วกันนะดูที่ดูลูกธนูที่หัวมันดีโคตรเยอะ พี่เอก ตีน่าจะใช้ผ้าตีนั่นไง
โอ้ย นี่ไง
นี่ไงได้
อ้าว
เออ
ตีปิดฉากเฉย
ตีอ่ะ ให้อะไรมาหิน
หินเก็บไม่ได้ด้วย